ได้ตัวห่อนตัวนึงตัวห่อนกับตัวเงินตัวนึงแล้วจําเป็นแล้วได้ป่อยสวัสดีครั้งเด้อเพื่อนกาเ่า FC ทุกคนเด้อว,วันนี้เป็นวันที่สองเนาะที่ค่อยกับลูกใส่มาเที่ยวป้าทนี้เนาะโอ้กับเจ้านะติผูคำพูดเนามาหอดอันน่ะถึงยอดนั่งงึมพี่แหละ นี่จะเป็นแม่น้ำเงึมเน้อนี่นะแม่น้ำสาขาที่มันใหญ่หองหองจากแม่น้ำคงซช่ไหมตัวนี้นะเป็นน้ำเงื่นที่มันไหลามาบรรจงใส่กับมันนะอันงึมอนสองแลกับลูกทรายกระซีแต่งเขาขีดน,นั่นหนึ่งนี่เราสีขึ้นไปถึงยอดภูมันเลยถึงพี่นี่ยเบื้องทรายพี่นี่ยนั้งเราหน้าจงหน้าจงซีโรจ่จากกิตนี่จ้า

giờ giờ trọc án được xong rồi mà hát tấu tấu đó, thế chồng rồi giờ na, giờ trọc án về tôi sẵn trong vòng mùa sau nữa, sẵn xí sẵn lai học na, trong mùa gì nó có số, còn miền Trà miền Trung mà พอโหดจีนะตัวนี้นะตุ๊กปูมันจะเป็นนกขนกัวาดได้เพื่อนนกขนเด้อนกขนกวาดหรือว่าอยู่ทางไทยเขาจะเอือน้นนกขวานหรือว่าไหนเดี๋ยก็มาปิ้งอันนากินข้าวเช้าก่อนนะเอาแล้วลูกใส่ของจังสีไปโต kính đấy đấy, các bạn tất khâu con này, kính khâu là dạng lưới to đấy. nó mỏ đó, như là nó mỏ tan chuẩn gì cho bỏ, luôn. đẹp, mình an. Kính, kính khâu nhạc nhạc nó mỏ nhốt พึงนี่บุว่าเลยพึ้งน้อยเนี่ยาตนี่นะ่ะอยู่ยากที่สุดเลยเจนุก,กูนี่จ็โขตาจำแมย่ยังขึ้นมาพี่ท่าบป่ะธานนี่คือใส่ยายเห็นกลอกเล่นค้ำฮนยิงจะคือโบมือว่า โอ้หอนไหลในหยำฮ้อนนี่นะขึ้นผูนี้สิตายเลยจะเป็นลอกไปเออไปซอกัปกับลอกที่เรายิงใช่ไหเดี๋ยวคงคงจะบดทึบด้วยทึบน,นี่ก็สีตกอยู่ขนาดมันตกมันตามเฉยๆก็ตุม้มย้อนอ่ะใช่นั่นนั้นอยู่อย่างของตัวนี้นตัวช่วยชิดตัวชิดโจ้ ขึ้นเดียหันมันนี้ซื้อกาสิกกส์สไตล์เลยบ่มีน้ำกิ่นนะฮอนพิลึกเยเพื่อนทุกคนด้วเดือนห้านี่นะโอ้ยนอนๆกดตาหอัเพ่อนน,อน,น,ตน,ะ,ออนะตนุ๊จุโน่เจียจุดเลีเาด้วยนะลองน้ำไปเจนจุดเล้ฮอนเท่ฮ้อนว่าเนี่มีเป็นน้ำจำศรีอีกเยอะเตียงีอะเมันเตงซี

Kelua deh Kelua 아, 나, 거만 끓고래. 그래도 그, 그, 그. 그, 그. 그, 그. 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 ลอบกินอ่ะแล้วนี่กระโหลกตัวนึงของก็เล่นหนีไปโอ้นอนห้องที่โน่นเลยต้อนงนอน เปนนี่ถือว่าลูกใส่เขาขึ้นมาเบื้งอันหนาก็มาเดือยอยู่ถึงจมพูนี่เนะาะแต่ว่าบูมมีกระลอกเลยเด้อมีมีเห็นหลาโตอยอะแต่บูมบูบูมากินมากอันหนามาเดือนี่ซื่อแตัวนึงมากินอยู่ถึงงานเข็อย่างเอฟซองใจ่าสินหญิงบวบหญิงเท่านั้นละเอฟไปเอามาแล้วมันหนีไปก่อนละบัตรหญิงมีส่งก๊กเด้อกก๊กหนึ่งอยู่นี่แล้วกก๊กหนึ่งอยู่ทางเบื้องขวาพี่หรือ,อเบื้องซ้ายพี่ เมื่อกี้กะกะลอกก็มากินอยู่ฮั่นค่อยแล่นไปนะมันเห็นค่อยแล้วมันหนีไปก่อนอีกนะบันไดยิงเลยติดตามว่าจิกข้ามแล้วเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยติดตามจุกข้ามว่าเป็นอะไรมักพระโอ๋อนานอนเฝ้ากันคืนนี้นะเพื่อนเพื่อนทุกคนเนี่ยเฉลี่ยคนนี้ลูกซายนี่จะเน้นอันนาเฝ้ากันคืนเด้อแล้วเป็นอะไรแล้วติดตามเนี่ยตอนนี้เว่นี่ กระบวนกาเป็นเท่น,นี่กับบวนยารยิงปืนไปนเลยเพราะว่าหมู่ป้าด้วยแมาไม่ไหม,ม,มเลยนะี่อยู่ทางข้างนี่นะนชจ,ะจุดจทยเจังอัจนจะพ้นสุดแลนะ้วนะตู้อยู่ตรงตู้นะั่ช่วเดย้ตูตตตต้ตรงตู้น่ะบทตยเราชอดกเจิดกีที่สัตวตัวอชว แตว่าแปดมงครึ่งนัเป็นพืน่อนทัน้งหมดเลยตรงหินบ่มาแต่ว่าตัวนี้ตัวที่หนิงนีน่จะเป็นตนัวลิงลุ่มนะหนิงตกไปแล้วแต่ว่าไปซอกไปซอกที่นี่บนห็นจักว่ามันตกบนถึงพื้นว่าเป็นอะไรหนีนนน่ถึงหนี่ถึงก็กกกกมาเดือดพี่

คืนนี้ถือว่าได้ยินเต๊ได้ยิงแก่นะลิงลมหรือว,ว่าทางฟังไทยนี่ขเขาจะยื่นว่าตัวตัวเดีวะตัวนางไอวะเขาจะยื่ยนนะยิงได้นงางไอตัวเดียวด้วยตกแล้วถือว่าซอกโเห็นจะไม่แจ้งจะไปซ่อมใหม่อีกทีหนึงนะ่งเลส่วนลูกใส่นี้ลูกใส่วิทยุมาว่าลูกใสย่ยิงได้อนาคินตัวหนึงนะ่งเล ยังได้อิงเงินตัวหนึงครับมันฮะตัวตัวหอนหรือว่าตัวตัวหอนดทางฝั่งไทยก็จะเอ้นตัวผมมินแคล์เนาะตัวมินแคล์หรือว่าตัวโซกซอยนี่ลูกใส่ยิงได้ตัวหนึ่งโซกซอยตัวหนึ่งแล้วก็อิงเงินตัวหนึ่งเลยแต่ในมืนเงินเป็นเดืนแล้วจังสีไทยให้่อนเพื่อนทุกคนเบิ้ลเบิ้ลเลยว่าลูกใส่กลับมา ฝากส่องอนามูกสายให้ทุกเพื่อนทุกคนเลยด้วยอะไรก็ติดตามส่งของลูกสายได้จังจะเห็นว่าลูกสายเป็นยิงอะไรนะมันจังเห็นทางส่องฟางนาะของพลอยแดงแล้วก็ของลูกสายเด ถือว่ากลับมาประจําจุดนะนะฟอาก็รอกตอนเช้าเลยติดตามมาสิกันรอกมากินผมเมื่อวานเห็นไหลายตอยู่ในกระรอกนต้นนี้นะแต่ว่าก็มาเดือนเนี่ยแต่ว่ามันบุกมากินนะมันแล่นลิ้นทางข้างนะก็มาเดือนซิซิไม่ใช่ตัวเดียวมันจะกินก็เข้ามากินมาเดือนซิซิเด้อและติดตามตัวเช้าเป็นอะไรได้เพื่อนคนนี้ก้สีแจ้งนี่แหละห้าหมูครึ่งนะ ที่เช้าน้องมันนั่งโยตุนสูดโต้ที่โต๊ะบุเก้น้องนั่งอยตุนต้อ,ตอตกกนออนอติงเคยไปอ่ะการล่องนี่ถือว่ามาเศร้าพิลึกเด้อเคนี่นะกค่อยบวชเป็น,น,นเนี่ยเนีเศร้านี่การลองก็มากินมันเดือดลงลงไปแล้วส่งตัวแหนวแจ้งเลยแล้วนี่มันมากินกลางคืนเลยนะสิว่นะนะ Thì ba cái sẽ hoạt chết buồn rồi, nhưng một trang ở đây có vấn của đây mình này thứ ba pha hồng cùng càng rồi, thứ ba cứ phồn tốt này từ từ xem nó nó thì phun nhiều lắm có chỉ phục kế nó nó nè nên chỗ tôi tôi nó thọ pê tù tôi chỉ phục kế tôi tôi tù cái đầu tôi không tôi chỉ bông rồi, chỉ chỉ tù ha như trên tôi sẽ sò lúc sáng thì phun mà đây cái này mình thấy lúc sáng này là đây lương nè coi như một đây lương đây ก็จะไปไดกันโล่ยันโตเลยอย่างตัวเดียวบุตรวันนี้เห็นสองสามตัวบปได้หนึ่งวันนี้อันาตัวลิงลมก็ยังบุตรวันนี้ลูกชายก็ส่เก็บได้โตนี่ใหญ่เต็มโตนี่ไปสุบเล็ดเอาถ้าตัวโตนี้นี่ยบุหานเขาเจ้าว่าว่าคำว่าเขาไปป่าเนี่ยเขาไปเก็บได้โตนี้เนาะ เราเอาให้มันย้อนอ่ะนะจูนน้อ่ะนะสักง่ายไหมเหายืนนะครับว่ามันย้อนได้ให้เหายิงแล้วเราเก็สิีป้อยมันไปครับว <Columbus> right <ve> ่าย้อนมาได้เราเอาสีก็มาไปกินได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสีนั้นมันย้อนวันหนึ่งนะได้ได้ตัวนะได้ตัวห่อนตัวหนึ่งตัวห่อนกับตัวเงินตัวหนึ่งแล้วจําเป็นแล้วได้ป้อยมันไปได้เพราะว่าป้อยมันขืนสู้ธรรมชาติเนาะตัวเต่านี่แล้วก็สีเบียกกินมันไปเอาไปกากินมาได้ เหูเมนูนี่ก็สซีคั๊กอยู่เลยตุ่นเต้านี่ที่ว่าหอบูหูเมนูสีเห็ดกินนะตุ่นเต้านี่นะจำเป็นแล้วด้วยป่วยมันขึ้นสู่ธรรมชาติเพราะว่ามันก็ย้อนมาให้เขาได้ยิงตัวห่อนตัวนึงได้ดตัวนี้ตัวเออจอสเต็กก้อนนี่มามองหนึ่งย้อนได้อนาตัวห่อนหรือว่าตัวมิ้นเคร์นี่ให้ตัวนึงให้เขาเอาไปกินแล้วก็บย่าเน้๊ดป่วยเต้าไปแล้วแล้วเขาจะกลับก่อนนะทุกคนทุกคน